สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน พบกับทิพย์ธิดาพยากรณ์กสิณนิมิตเพ่งจิตสื่อกรรม รู้ดวงชะตาเพื่อแก้ไขกรรม ท่านที่เกิดราศีตุลคือ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เทวดานพเคราะห์ที่คุ้มครองดวงชะตาของท่านคือดาวศุกร์ ลักษณะของคนเกิดราศีนี้คือ ชอบความสันโดษ มีความสุภาพอ่อนน้อม รักความยุติธรรม สัญลักษณ์แทนราศีตุลคือคันชั่ง ซึ่งบ่งบอกถึงความยุติธรรม ผู้พิพากษาทนายความตำรวจนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ไพ่ที่ขึ้นกลางตัวท่านคือไพ่สองถ้วย ไพ่ที่ประกบตัวท่านคือไพ่สามถ้วย หมายความว่าส่งท้ายปีในเดือนธันวาคมนี้ คนโสดจะได้เจอคนรักจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคู่บุญ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็จะมีคนมาชอบ ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามนะคะ จะมีรักแทรกซ้อนขึ้นมา ดวงบุตรบริวารโดยเฉพาะผู้ชาย จะพูดยากในเดือนนี้นะคะ ใจท่านเป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ระมัดระวังค่ะ หัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาในเดือนนี้เล็งเห็นผลงานเราให้กำลังใจเรา แม้ดูเหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ท่านก็เห็นเล็งเห็นผลงานเราอยู่ ญาติผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ หรือว่าพ่อ พ่อเราอย่างเงี้ยค่ะ พ่อชาวราศีตุลอย่างเงี้ยค่ะ หันหน้าเข้าหาก็ไม่ค่อยสนใจ เพราะเขามองว่าเราเป็นคนเก่งค่ะ ในเดือนนี้ชาวราศีตุลมีความกระตือรือร้นมีความขยันขันแข็ง มีความสุขุมรอบคอบ แต่เป็นดวงที่มีเสน่ห์เอามากๆเลยค่ะในเดือนนี้ การงานของชาวราศีตุลนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่ แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ครอบครัวให้การสนับสนุน ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลจะพูดอะไรให้คิดก่อนพูดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่าถ้าพูดตรงเกินไปนะคะ อาอาจจะมีเกณฑ์มีปากเสียง มีเกณฑ์การทะเลาะวิวาท การเดินทางในช่วงค่ำคืนนะคะ มีดวงวิญญาณติดตามอยู่ อาจจะทำให้เรามีเกณฑ์อุบัติเหตุ มีเกณฑ์เลือดตกยางออก ใครที่เดินทางขับรถขับราในช่วงเวลากลางคืน ให้ขอพรแม่ย่านางรถ ให้คุ้มครองปกปักรักษา ให้การเดินทางของ เราปลอดภัยนะคะ การงานของท่านเจอคนไม่จริงใจนะคะ เจอคนหลอกลวงทำให้เราอึดอัดใจ พูดอย่าง คิดอย่างพูดอย่าง คาดหวังกับคำพูดของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วก็หนักใจนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของท่านอยู่ที่ตัวท่านเอง เพราะท่านมีความแอคทีฟขยันอยู่แล้ว แต่คนอื่นอาจจะเอาเปรียบท่านในเรื่องการงานนะคะ ส่งผลให้มีปัญหา ท่านใดที่ขับรถขับราระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ เราจะเป็นฝ่ายผิด เป็นฝ่ายเสียเงินเสียทอง การเงิน การเงินของท่านแม้ว่าจะได้เข้ามาอาจจะได้โบนัสปลายปีสิ้นปีแต่ได้มาแล้วก็จ่ายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ไปกับการความสนุกสนานการปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยค่ะ ได้เงินเข้ามา เรามีความรู้สึกว่าเราทำงานมาเหนื่อยทั้งปีแล้วขอใช้เงินบ้างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้จริงๆ แล้วก็หมดจริงๆค่ะ แต่ได้เข้ามา ถ้าเราไม่ปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ อ่าเราก็มีเกณฑ์ให้ต้องได้ใช้จ่ายเงินอยู่แล้วค่ะ เข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่แล้ว ชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อ่า โชคลาภลาภลอยนะคะ อยู่ที่เลขโทรศัพท์ อยู่ที่อายุของท่าน โดยเฉพาะของใครที่มีเลขห้าหรืออายุเกี่ยวพันกับเลขห้า ยี่ห้า สามห้า ยี่ห้า หรือมีเลขห้าอะไรอยู่ในอายุอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตกโชคลาภอยู่ค่ะ ตกโชคลาภ ตกลาภลอย จะได้เงินเข้ามาใช้ แต่ว่าชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้คิดมาก เครียด คาดหวังกับอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้ปล่อยวาง อย่าคิดมาก อย่าเครียด มีอะไรให้มูขอพรเจ้าแม่กวนอิม ขับรถผ่านเจอเจ้าแม่กวนอิมจอดสักนิดนึง ยกมือขึ้นหัวอธิษฐานจิตขอพรก็คือมูค่ะ อยากได้อะไรขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้นะคะ สุขภาพ ใครที่เป็นความดัน ใครที่พักผ่อนน้อยระวังความดันขึ้น ระวังไมเกรนขึ้นนะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เพราะว่าไม่งั้นท่านจะเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อาจจะได้ ข่าวร้าย อุบัติเหตุ อาจจะอาญาติ ปีใหม่อาจจะปาร์ตี้สังสรรค์ญาติที่อายุน้อยกว่า อาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุสูญเสียได้นะคะ ตัวดวงชะตาของท่านเองก็ขับรถระมัดระวังดูแลสภาพจิตใจตัวเอง เพราะว่าดวงของท่านนี่โดดเด่นเรื่องความรัก แต่การเดินทางก็ไม่ได้โดดเด่น ยังมีเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุอยู่นะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ดูแลสภาพจิตใจตัวเอง บางครั้งรู้สึกหดหู่รู้สึกเหนื่อย ดึงจิตใจตัวเองขึ้นมานะคะ เหนื่อยกันทุกคน ทิพย์ธิดาพยากรณ์ดูดวงอยู่ทุกวันนะคะ แต่ทิพย์ธิดาพยากรณ์บอกเลยนะคะว่าดวงประจำราศีเนี่ยเป็นดวงชะตารวมๆของทุกๆท่านไม่ได้เป็นดวงที่ละเอียด ถ้าใครสนใจตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดก็แอดไลน์ทิพย์ธิดาพยากรณ์เข้ามาได้นะคะ หรือเข้าไปดูในเพจได้นะคะ ชื่อเพจก็ทิพย์ธิดาพยากรณ์ กสิณนิมิตเพ่งจิตสื่อกรรมเหมือนกันค่ะ ทิพย์ธิดาพยากรณ์เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นเดือนธันวาไปแล้วเนี่ยทุกอย่างของชาวราศีตุลก็จะเริ่มโอเคขึ้นค่ะ ด้วยกำลังใจที่ท่านสู้ๆอยู่ แม้ว่าการสู้ของท่านเนี่ยจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ท่านก็ยังสู้อยู่นะคะ ก็ยังดีที่ยังสู้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทิพย์ธิดาพยากรณ์ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆเหมือนกันค่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำบุญลงศพค่ะ แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสัตว์ใหญ่เมื่ออดีตชาติ ดวงวิญญาณสัตว์ใหญ่ทวงถามอยู่นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ สู้ๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทิพย์ธิดาพยากรณ์กสิณนิมิตเพ่งจิตสื่อกรรม ให้ได้สร้างสรรค์ผลงานออกสู่สายตาและการรับฟังของทุกท่าน ทิพย์ธิดาพยากรณ์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ